มรณะธัมโมหิ มรณังอนัตติโต เรามีความตายเป็นธรรมดา จะหนีความตายไปไม่ได้ การที่พระพุทธองค์ทรงตรัสสอนอย่างนี้ ไม่ได้สอนให้เราทั้งหลายเกิดความกลัวตาย หรือเกิดความประหวั่นพรั่นพรึงคิดที่จะหลบหนี หากแต่ท่านทรงตรัสสอนไว้นั้น เป็นการเตือนให้เราทั้งหลาย ได้สำนึกแก่ใจอยู่เสมอๆในเรื่องของความตาย จะได้หมดกังวลจากอันตรายทั้งปวงของชีวิต ซึ่งมีอยู่อย่างมากมาย ทั้งภายในใจและภายนอก ซึ่งไม่สามารถบอกเวลาเป็นเครื่องหมายให้เรารู้ล่วงหน้าได้ เปรียบเสมือน การที่เราโดยสารรถหรือเดินทาง พอถึงปลายทางหรือหมดระยะทาง เราก็ต้องลงจากรถทันที นี่เปรียบเสมือนผลกรรมที่ส่งให้มนุษย์มีความเป็นไปในชีวิต ฉะนั้นเราควรเจริญจิตนึกถึงมรณานุสติเป็นประจำ เพื่อเป็นการเตรียมตัวเตรียมใจก่อนที่ความตายจะมาถึง คือหัดตายเสียก่อนตาย ชีวิตของเราก็จะมีประโยชน์ดำรงตนอยู่ด้วยความไม่ประมาท ไม่คิดเบียดเบียนตนเองและผู้อื่น ให้เดือดร้อน ด้วยการบำเพ็ญความดีให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา สุดท้ายปลายทางของชีวิต เราก็จะได้พบกับความสุขความเจริญ ต่อไป เจริญสุขเจริญพรญาติโยมสาธุชนคนฟังทั้งหลาย ที่กำลังเปิดเสียงรับฟัง คลื่นจากสถานีวิทยุ หนึ่งร้อยเอ็ดจุดเจ็ดห้า วิทยุวัฒนธรรมและการท่องเที่ยว และก็เจริญพรทักทายญาติโยมที่ฟังทาง Facebook YouTube หรือว่าระบบ ไลน์ วันนี้ก็เป็นวันพระ พระสุดท้ายของเดือน วันพุธที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขึ้น แปด ค่ำ เดือนห้า เนี่ยอันนี้เดือนห้า อากาศก็ ร้อนอบอ้าว เบื้องต้นนี่ที่พูดถึงความตาย แล้วก็ติดต่อกัน สองสาม พระแล้ว สองสาม วันพระแล้ว ที่อาตมาเล่นเรื่องชีวิตเรื่องของความตายเพราะว่า ช่วงนี้ก็เกือบเสร็จสมบูรณ์แล้วศาลาโคเมนวัดบ้านสวนอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุง และก็ต้องขอขอบคุณญาติโยมและฐานที่ร่วมกัน บริจาคปัจจัยทำบุญ วัสดุอุปกรณ์ในการก่อสร้างบูรณะ นอกจากวัสดุอุปกรณ์แล้วนี่ มี โยมคนหนึ่งก็คือเป็นแฟนของรายการวิทยุร้อยเจ็ดอา โดยเฉพาะช่วงตอนเช้าๆก่อนที่อาตมาจะดำเนินรายการวันนี้ก็ ท่านก็ <coughs> ปกติท่านจะขอเพลง ตอนเช้า ฉายาก็คือ นุ่มตกวัด <laughs> หรือคุณพ่อสมนึกจันติกาแก้ว วันก่อนท่านก็ตะไหว้พัดลม เฮลิคอปเตอร์ <laughs> จริงๆเราไม่ใช่รบส่งเฮลิคอปเตอร์นะแต่เขาเรียกว่าพัดลมเฮลิคอปเตอร์เพราะใบพัดใหญ่ ท่านตะไหว้ไว้ที่ศาลาโกมิน ญาติโยมเวลามีงานมาเป็นกุศลศพของ ญาติพี่น้องของท่านในก็ได้ได้ใช้ นี่ถือว่าเป็นกุศลสาธารณะ นุ่มตกวัดนี่ ชอบข้อเพลงของการแก้วสุพรรณนะ เพลงที่ชอบก็บ่อยๆเลยดาวจรัสแสง <laughs> ดาวเอ๋ยดาวน้อยเจ้าลอยสูงเด่นใครๆเขาก็เลยเห็นว่าเจ้าสูงเด่นเหนือดาววดึง เหนือดาวดึง ในพระพุทธพุทธประวัติมีเหมือนกันนะชั้นดาวสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ พระพุทธองค์จะตรัสมา ถึงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เพราะว่า <coughs> พระพุทธมารดานี่หลังจาก สิ้นพระชนม์แล้วก็ไป อุบัติหรือว่าเกิดที่สวรรค์ชั้นดุสิต แต่ว่าพระพุทธเจ้านี่ ตามพุทธประวัติไปจำพรรษาที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เพื่อโปรด เทวดา เทวดาจัน จันจันสูงลงมาจันต่ำได้แต่ว่าเทวดาจันต่ำไม่สามารถขึ้นไป เหมือนจันสูงสูงได้ นี่เหตุผลที่ไปแสดงธรรมชั้นดาวดึงส์ <coughs> เนี่ย นุ่มตะวัด จบก็เพลงนี้ของการแก้วสุพรรณ นานแล้วเพลงนี้ <laughs> การแก้วสุพรรณนี่เป็นคนจังหวัดสุพรรณบุรี นะ ประวัติ แล้วก็ ที่ญาติโยมจอบข้อกันบ่อยๆนะเพลงเก่าๆอะไรของ นุ่มอารามบอยนุ่มอะไรทูนตองใจ <laughs> เพลงปรารถนา หากแม้เลือกเกิดได้ทุกคนเลือกเกิดอย่างไรก็ตามใจเขาปรารถนา แต่ตัวฉันนั้นก็ตั้งสัจจวาจาถึงชาตินี้ชาติหน้าปรารถนาเกิดมาใกล้คุณ <laughs> ก็เปรียบเปรียบได้หลายอย่างนะ <coughs> จำได้ไหมหมด <coughs> เกิดเป็นอะไรอย่างเช่นว่าเนี่ยเมื่อช่วงนี้อากาศร้อนๆ <coughs> อยากเกิดเป็นลมอยากเกิดเป็นพัดลม <laughs> อยากเกิดเป็นถ้าว่าอากาศหนาวๆเย็นๆหัวรุ่งๆก็เกิดเป็นผ้าห่ม <laughs> อยากเกิดเป็นลิปสติก สีแดงมาเต็มแตงริมฝีปาก อยากเกิดเป็นแป้ง รูปลายหน้าตาเนื้อตัว <laughs> ดอกไม้สวยงามที่ตัดหู เดี๋ยวนี้คนไม่ค่อย <coughs> กล้าตัดดอกไม้ที่หูแล้วนะ ยิ่งไทยสมัยก่อนถ้าเราเห็นอย่างภาพวาดหรือภาพในยุค <coughs> สุโขทัยอยุธยาเนี่ย เวลาไปวัดนี่ก็จะมีดอกไม้ตัดหู นุ่งผ้าทรงไทยปาดสบายเชียง <laughs> เดี๋ยวนี้ใครไม่ค่อยกล้าแต่ง ถ้าแต่งมาเดี๋ยวคนจะเรียกว่า ไม่ปกติ <laughs> แต่ก็จะแต่งอวดแต่งโชว์กันในวันอย่างเช่นว่าประกวด นางงามต่างๆใช่ไหม หรือว่านี่เดือนหน้านี่ท่านผู้ฟัง แกมาถึงแล้วล่ะวันสงกรานต์วันสงกรานต์เขาก็แต่งตัวชุดไทยบางคนกันเนี่ย แต่งองค์ทรงเครื่องครบเลย <coughs> นะ เดี๋ยวว่าชุดไทยผ้าถุงไทยแล้วก็มีสบายเชียงดอกไม้ตัดหู <laughs> สวยงามตามมารยาทไทย เอาพอนึกพอพูดถึงเมษายนอย่าลืมนะท่านผู้ฟังที่ ประชาสัมพันธ์ไว้ สองสามครั้งแล้ว วันนี้จะย้ำอีกครั้งหนึ่ง <coughs> วันจันทร์ที่สิบเมษายน แรมห้าค่ำเดือนหน้านี่ทำบุญโรงเรียน วัดพันส่วนคงวิทยาคาร ครบรอบแปดสิบห้าปี ท่านที่ไม่ได้เป็นศิษย์เก่าก็มารวมบุญรวมกุศลได้ มารับประทานมากินข้าวกันมาเล่นวอลเลย์บอล มาเล่นการแข่งขันกีฬา หรือว่ามาให้กำลังใจลูกๆหลานๆนะ มาได้ จากทุกที่ทุกทางท่านผู้ฟัง นะ แล้วก็รู้สึกว่าตอนนี้ก็ทำ เสื้อ ประจำปีมาแล้ว ใครจะอุดหนุนสมทบทุนได้เหมือนกันเอามาติดต่อที่ทางคุณครูทางโรงเรียนได้เลย นะ นี่ไม่ทราบนุ่มร่างเรือนจำฟังอยู่ไหมถ้าฟังอยู่แกจะหัวรอ หัวรอแบบ แบบต่อเนื่องนะ <laughs> อาตมาก็คิดเหมือนกันแบบเปิดเปิดกว้างหัวลงๆก่อนไปยืนบาทนี่ เอ๊ะแกหัวอะไรนักหน้า <laughs> หัวไม่หยุดเลยตัวกับลุงวี นะนี่ว่าแกกินแกเตรียมกันจ้าไหมคิดไปแบบนั้นแต่ก็อาจจะเป็น อารมณ์ดีปกติของฐานเคยเจอต้องตามปีก่อนที่เขาทำบุญสถานีวิทยุ ที่ป่าไปล่างตานี่ตรงนั้นก็หัวโรไปนั้น <laughs> เอาท่านผู้ฟัง ที่นี่เรื่องที่จะนำมาเสนอเป็นธรรมะวันนี้ สืบเนื่องมาจากไม่กี่วันก่อน หลังจากการฌาปนกิจศพของ คุณแม่ชิดเป็ดตองข้าว บ้านอยู่ป่าแกนี่ คุณแม่ชิดเป็ดตองข้าวนี่เป็นหม้อทำแย่เป็นหม้อบาน ที่มีวิชาในการรักษาคนต่างๆแล้ว สิ่งหนึ่งที่คุณแม่ชิดท่านได้เก็บเอาไว้หรือว่าการ ในการประกอบพิธี ต่างๆของท่านนั่นนะ ก็เรียกว่ามีลูกกรอก ลูกกรอกนั้นมีชื่อเลยนะ ก็คือคุณพ่อ มานพน้อยคงช่วย เรื่องบรรดาพี่ๆน้องๆก็เรียกว่าพี่บ่าว นะ วันนี้จะพูดถึงเรื่องลูกกรอกเพราะว่า พอหลังจาก ฌาปนกิจศพหรือประชุมเพลิงของคุณแม่ชิดไปแล้ว ลูกหลานก็นำเนี่ย ลูกกรอกมาทำพิธีได้ทำพิธีด้วยที่วัดบ้านสวน ก็ทำเหมือนกับศพคนจริงๆเพราะว่า อยากให้ เนี่ย คุณพ่อมานพน้อยนี่ หรือว่าลูกกรอกนี่ได้บุญด้วย เนื่องจากว่า ตอนที่ คุณแม่ชิดเสียชีวิต <coughs> ลูกกรอกนี่ก็ไปก้าวประทับร่าง ของญาติคนหนึ่งนะ บอกว่าพ่อแม่ไปแล้วก็ไม่ค่อยได้กินไรเลย ที่เขา ตังง่ายก็ไม่ตึงนึกว่า ก็มันเป็นความเชื่อนะว่าบางทีคนที่เลี้ยงไว้ตอนนั้นตึงจะซื้อกันตึง ก็เหมือนที่เขาบอกว่าบางที่ ตายายายนี่ควักชันไปวัด แล้วลูกหลานไปไม่ถึงวัด ไปกินใจเอง ทีนี้เพราะว่าตายายายตายก็บอกว่าเนี่ยพ้นบุญที่ทำไม่ถึงเพราะว่าไม่ได้ไปถึงปรานี่หลวงพ่อจรัญวัดสิงห์บุรีท่านเคยนำมาเล่าไว้เรื่องแบบนี้ เพราะฉะนั้นการ ให้บุญอุทิศบุญส่งบุญนี่มันก็มีผลเหมือนกัน ว่าทำถูกต้องไหม โดยเฉพาะการถวายสังฆทานแบบนี้ ก็ต้องไปทำที่วัดทำให้ถูกต้อง ทำพิธีการตามพิธีกรรมทางศาสนา คำว่าลูกกรอกนี่ หมายถึงอะไรถึงกว่าง ลูกกรอกนี่ก็เหมือนกับ กุมารทองที่เราเคยได้ยิน <coughs> คือ พูดง่ายๆว่าเด็กที่เกิด แล้วก็เสียชีวิต เสียชีวิต คืออาจจะ เป็นเพราะความผิดปกติอะไรต่างบางอย่างหรือว่าเป็นเพราะ พ้นกรรมที่ทำมา แต่ว่าลูกกรอกนี่มีความแปลกอยู่อย่างหนึ่ง อวัยวะก็จะครบสามสิบสองเหมือนกับคนปกติ เพียงแต่ว่าจะเล็ก ตัวจะเหี่ยวยุบลงไปคือแห้งลงไป นะ บางคนก็ เอาไปบริจาคให้โรงพยาบาลได้ให้แพทย์ก็ได้ เป็นตัวอย่างศึกษาแต่บางคนก็ทำไปที่ ตั้งตอนที่ลูกกรอกเกิดมาไม่เลยคว้างเสร็จเรียบร้อย โดยบางเขาจะนิยมคว้างนะแต่ถ้าเด็กที่ว่าไม่ ไม่ได้ปีที่ ส่วนมากเขาจะนิยมคว้างมากกว่าเผา แต่ถ้าคนเดียวมาบูชา <coughs> เชื่อในเรื่องของ ความศักดิ์สิทธิ์หรือโชคลาภก็ต้องทำให้ดี วางบนผ้าขาวใส่พานนำดอกไม้มาวาง นี่เวลากัน เช่นช่วงบูชาก็ต้องมี ขนมต่างๆหรือของเล่นเหมือนที่เด็กชอบ เราเชื่อกันว่าลูกกรอกนี่ที่อยู่ในบ้านนี่ก็คล้ายๆกุมารทอง จะช่วยให้พ่อแม่ญาติที่อยู่ในบ้านนี่แคล้วคลาดจากอันตรายต่างๆเนี่ย โชคลาภเจริญรุ่งเรือง ส่วนมากก็จะขอเบอร์ก็อวยกัน หรือว่าเขาขอให้การเดินทางให้ปลอดภัยทำนองนั้นเนี่ย <coughs> การทำมาค้าขายดี เนี่ย เนี่ย ในความคลั่งในอิทธิฤทธิ์ของลูกกรอก ซึ่งลูกกรอกนี่ก็มีความเชื่อว่าไม่ต้อง เข้าไปที่ปลุกเสก อย่างที่ท่านผู้ฟังทราบก็คือ เวลามี พิธีกรรมในการ พุทธาภิเษกวัตถุมงคลต่างๆนี่ บางครั้งบางพิธีก็ต้อง นิมนต์ พระเกจิอาจารย์มาจากหลายๆวัดหลายๆจังหวัดที่มีชื่อเสียงโด่งดัง หรือว่ามีพิธีพราหมณ์ไร้กร ต่างๆมากมาย ส่วนลูกกรอกนี่ไม่ต้องทำพิธี เพราะเขาเชื่อกันว่าลูกกรอกนี่มีตีบสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้ว ก็เลย ใช้ได้เลย ไม่ถึงว่าคำว่าใช้ได้เลยนี่ไม่ใช่ว่าใช้งานลูกกรอกไม่ถึงว่าบูชาแล้วก็ ปฏิบัติตามความเชื่อไปได้เลย เขาเชื่อกันมาแบบนั้นกันว่า นะ ส่วนกุมารทอง <coughs> กุมารทองก็เป็นความเชื่อของคนไทยมานานแล้วเหมือนกัน เปรียบเสมือนการเลี้ยงผีเด็กไว้ในบ้าน <laughs> อันนี้เคยได้ยินเรื่องราวบ่อยๆว่าบางคน <coughs> คนเลี้ยงนี่ไม่ปลื้มหรอกเขาไม่กลัวแล้วคนที่เลี้ยง ส่วนบางคนที่ไม่เลี้ยง คนที่อยู่ในบ้านด้วยคนในครอบครัว เขาบอกว่าบางที่กลางค่ำกลางคืนได้ยินเสียงก๊อกก๊อกแก๊ก หรือบางทีได้ยินเสียงวิ่งตุ๊บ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 เหมือนเสียงเด็ก บางทีก็ก้องเล่นก้องไร คนที่ไม่เลี้ยงก็กลัวคนที่เลี้ยงก็ บอกว่าเอออย่าจนนะ โลกโน่นนี่นั่นใช่ไหมกุมารไรก็ว่าไป <laughs> อ่าเนี่ยเป็นเรื่องที่เราได้ยินมานานแล้ว กุมารทอง ก็ให้พ้นเหมือนกันที่ก็บอกว่า ทำไมทำมากาใกล้ ดี ส่วนพิธีการปลุกเสกกุมารทองนี่ ก็ก็เป็นไปตามความเชื่อของแต่ละถิ่น แต่ที่เหมือนกันคล้ายๆกันทุกทั่วทุกภาคก็คือเขาจะเอาศพเด็ก นะ ศพเด็กแล้วก็มา ห้าดิน จากเจ็ดผาจา อย่างเช่นทางอำเภอควนขนุนเราวัด ดังๆที่มีเกจิอาจารย์ในสมัยก่อนอย่างเช่นว่าดอนล่าเข้าโอบานส่วน เข้าทองป่าตอโกกโดนแล้วเนี่ย เอาดินเจ็ดป่าชามา แล้วก็ไม้รักซ้อนหรือไม้มะยม บางทีก็นำปูนหรือโลหะมาสร้างเป็นรูปกุมารแล้วปลุกเสกตั้งจิต ตั้งตาตั้งเส เรียกอาการสามสิบสองให้มันเกิดขึ้นกับจิตวิญญาณของเด็ก ซึ่ง ในสมัยก่อนนี้เขาก็ทำง่ายๆแต่ปัจจุบันนี้ทำสวย มีนุ่งโจงกระเบนแบบโบราณ <laughs> นี่ ดูแล <coughs> แล้วเราเคยสงสัยไหมท่านกวาง ว่าใช้เวลา บูชากุมารทองนี่ต้อง ไหว้น้ำแดง เออ ไหว้น้ำแดงน้ำแดงนี่ก็มาเป็นความเชื่อในสมัยไหน ถ้าถวายน้ำชาร้านบานอมได้ไหม เรื่องบลูเบอรี่โกโก้ร้านน้ำหนานวลได้ไหม แต่โดยมากก็ถวายน้ำแดง มันก็มี ประวัติเราว่าใจต้องถวายน้ำแดง แต่ก่อนที่จะพูดถึงเรื่องการถวายน้ำแดงนั้นอาตมาจะบอกว่าการสร้างกุมารทองที่นำดินเจ็ดป่าช้ามา แล้วก็เสก อาการสามสิบสองนั้นมันคืออะไร ในความเป็นจริงอาการสามสิบสองนั้นก็คือพระพุทธเจ้าให้ พระในครั้งพุทธกาลพิจารณาซึ่งร่างกายของเราว่าประกอบด้วยอะไรมั่งนี่ จน มีอยู่หลายรูปหลายหลายองค์ ที่ว่าพิจารณาจนบรรลุสำเร็จเป็นพระอรหันต์หรืออริยบุคคล เพราะการสามสิบสอง แต่ต่อมานี่ท่านอาจารย์พุทธทาสของสวนโมกขพระรามนี่ท่านมีสติปัญญา ในการนำบทสวดแปลเป็นไทยแล้วก็นำมาสวดแบบแปล ซึ่งสมัยก่อนนี่ก็ไม่แปลก็สวดบาลีอย่างเดียว แต่อาจารย์พุทธทาสนี่ท่านนำมาแปลด้วยอาตมาก็เคยสวดอยู่สมัยตอนบวชใหม่ๆจำพรรษาที่สวนโมกนี่ เอาวันนี้จะ <coughs> ลองแปลให้ท่านผู้ฟังได้ทราบ ว่าความจริงแล้วอาการสามสิบสองนี่มันหมายถึงอะไร นะ ก็เริ่มต้นว่าอายังกู้มีกายโยกายของเรานี่แหละอุทธังปาตตลาเบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นมาอโทกีสมัตกา เบื้องต่ำแต่ปลายผมลงไป ตะจะปริอันโต มีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบ ปุโรนนัปปการสะอสุจิโนเต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆหัตถิอิมัสมิงกายเยในร่างกายนี้มี เกสาผมทั้งหลาย โลมาขนทั้งหลายนาคาเล็บทั้งหลาย ทันตาฟันทั้งหลายตะโจ นัง มังสังเนื้อนาหารูเอ็นทั้งหลายหัตถิกระดูกทั้งหลายหัตถิมินชังเยื่อในกระดูกวักกังไต หะทะยังหัวใจ ยะกะนังตับ กิโลมะกังพังผืดปิอากังม้ามปัปปาสังปอดหันตังลำไส้ หันตะคุนังลำไส้สุดอุทริยังอาหารในกระเพาะ กะริสังอุจจาระ ปิตังน้ำดีเสมหังสเลดบุพโพ นองโลหิตังโลหิต เสโทเหงื่อเมโทมันหัสสุน้ำตา วาสาน้ำเหลืองเคโลน้ำลายสิงกานิกาน้ำมูกลาสิกาน้ำหล่อลื่นคอ มุตตังน้ำมูดมัตตเกมัตตลุงคังเยื่อมันสมองในกะโหลกศีรษะ เอวะมะยังเมกาโย กายของเราอย่างนี้ อุทธังปาทัตลา เบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นมา อโทเกสมัตตกา เบื้องต่ำแต่ปลายผมลงไป ตะจะปริยันโต มีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบ ปุโรนานัปปการสะอสุชิโน เต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆอย่างนี้แล อืม <coughs> นี่ท่านผู้ฟังที่เขาเรียกกันว่า <coughs> อาการสามสิบสองซึ่งอันนี้แปล แต่ถ้าไม่แปลเลยมันคลั่งศักดิ์สิทธิ์ว่า <laughs> ถ้าแปลนี่ได้สติปัญญาในการคิดพิจารณาตาม <coughs> เอาเมื่อสักครู่ที่พูดค้างเอาไว้ว่า ใช้เวลาเขาถวาย น้ำ ที่กุมารทอง หรือว่าลูกกรอก นี่ไปถึงนู่นกันแล้วแม่นางควักกัน <laughs> จะเป็นน้ำแดง คือพันเอง จะอธิบายความ ในประเทศอินเดียสมัยก่อน เคยพูดแล้วแต่ไม่ทันฟังว่า วัฒนธรรมประเพณีไทยหรือความเชื่อเรา ได้รับสืบต่อสืบต่อมาจากอินเดียโดยมาก โดยเฉพาะศาสนาศาสนาพราหมณ์ หรือว่าศาสนาอื่นๆที่มาจากอินเดีย ในอินเดียนี่ก็มีการบูชาศักดิ์สิทธิ์คือพระเมกาลี นี่เป็นเรื่องของจิตวิญญาณล่ะ ที่ร่างนี่แบ่งผักมาจากพระอุมาเทวี โดยพระอุมาเทวีนี่ทรงมีจุดประสงค์ที่จะมาปราบอสูรตนหนึ่งนามว่าอสูรทารุณ พระแม่กาลีหรือว่ามหากาลีเทวีนี่ เป็นเทพีแห่งการทำลายอุปสรรคขจัดศัตรู ทีนี้อสูรทารุณนี่ก็ เป็น เป็นอสูรที่ฆ่าไม่ตาย ฆ่าสักกี่ครั้งก็ไม่มีวันตาย และที่สำคัญคือ เมื่อเลือดตกถึงพื้นเมื่อใดก็ทวีความแรงขึ้นไม่สิ้นสุด นี่เปรียบเสมือนยุคนั้นที่ สองสามปีก่อนที่เรากลัวกันโควิด คนที่ติดโควิดแล้วไป หนังไปช่วยไปจับตรงไหน คนที่มาภายหลังไปโต้ข้าวนี่ก็ ก็ติดโควิดเหมือนกัน นี่คือ อันตรายที่เกิดจาก โรคร้าย อันนี้ก็กลายโรคร้ายเหมือนกันเนี่ยอสูรทารุณนี้ พกทุกค่าแล้วก็แยกตัว ถ้าหลักการทางวิทยาศาสตร์ก็แล้วเหมือนตัวอะมีบาก็ย้ายแยกตัวไปเรื่อย เนี่ยเป็นเชื้อโรค เปรียบเสมือนเชื้อโรค อสูรทารุณนี้มีอิทธิฤทธิ์มากมายฆ่าไม่ตายจึงเริ่มเกลิม แล้วก็เบียดเบียนคนไปตัว รังแกทั้งคนทั้งเทวดา ไปตัวเนาะไปตัวทั้งสามโลกเลย ทีนี้ <coughs> คนที่เดือดร้อนก็ไปก้าวคว้าวพระอิศวร ก็ให้ ให้ไปปราบอสูรนี้ จนในสุดก็ ปลายส่วนก็ไปบอก พระอุมาเทวี นะซึ่งเป็นเทพสตรีของเมืองสวรรค์ ไว้แบ่งภาคลงมาปราบอสูรนี้ เนี่ย เมื่อแบ่งภาคก็กลายเป็นพระแม่กาลีที่เรารู้จักในปัจจุบันนี้ เนี่ย พระแม่กาลีก็เพราะว่าลงมาเกิดที่โลกมนุษย์แล้วก็ เดินทางไปตามหาอสูรนี้เพื่อต้องการกำจัด แต่พอมาเกิดการต่อสู้กันขึ้นนี่ต่างฝ่ายก็มี วิชาอาคมใช่ไหม ถ้าแรกมันเห็นนั่งอินเดียนะ <laughs> ที่เขาทำ แล้วก็อสูรปลาตาทีนี้ระหว่างต่อสู้ พระแม่กาลีใจดาบควันคออสูรขาด เลือดอสูรนี้ หยดลงพื้น อสูรก็พุดเกิดขึ้นมาแล้วจำนวนมาก แล้วพระแม่มาลีก็เลยเห็นว่าถ้าทำแบบนี้ไม่ตายไม่ตายแน่ ก็เลยคิดค้นอุบายที่จะเอาชัยชนะให้ได้ แล้วก็ตัดชูวัวอสูรไหม พอตัดเสร็จก็ดูดกินเลือดของอสูรก่อนที่เลือดจะตกถึงพื้น เมื่อกินหมดแล้วนี่ รูปกายของแม่กาลีจะอ้วนร่วนสมบูรณ์ แล้ว หัวของอสูรที่ตัดไว้ได้นี่เอามารอยรอยพ่วงไว้ นี่เราจะเห็นได้ที่เขา ไหว้พระแม่กาลี ก็มีหัวกะโหลกอยู่ที่คอเห็นไหมเปรียบเสมือนในทางพุทธศาสนาก็มันองคุลิมานเอานิ้วมา รอยเป็นมาไล่ห้อยคอไปนั่น เนี่ยอสูรตกคาจบเทียนตอนนี้ นี่คือเรื่องที่ว่าบูชาเลือด นะ ส่วนถ้าเราพูดถึงการกินเลือด ในประเทศไทยเราก็มีเหมือนกันนะแต่ไม่ใช่ว่าน่า น่ากลัวเป็นยักษ์เป็นม่านแบบนั้น คือทางภาคอีสานพี่น้อง ชาวภาคอีสานเรา กิน ลาบ <laughs> บางทีก็ลาบเลือด เอ๊ะที่กินลาบเลือดนี่เขาก็มองได้หลายแง่หลายมุม ว่าอาหารธัญพืชธัญชาติของภาคอีสานสมัยนั้นอาจจะหายาก เหมือนกับเพลงต่างเกของพงเทพกระโดนจำนานนั่นที่ ที่ท่านเปรียบเทียบไว้น่าคิดเหมือนกันว่าฉันเกิดอยู่แดนอีสานถิ่นกันดารที่เขาดูหมิ่นดูแคลน จากไกลไปหากินต่างแดนก็อาลัยแสนเมื่อจำต้องพรากจากบ้านมา <laughs> ร่อนเร่พเนจรไปเหมือนนกไพรไร้พงพนา ตัดว่าไปเรื่อยนะแล้วก็ไปลงเร่ โอละโฮมอะไร <laughs> เมาไม้ขึ้นโอละเอ <laughs> คิดถึงแม่ที่เคยคอยเปลโอเปลน้อยคือเรือตังเกมีแม่ทะเลกล่อมนอนแรงแรง แม่โมโหใครมาหรือเป็นทำร้ายลูกแข็งแกร่งลูกขอปูขอปลามากๆเถิดหนาพอเป็นค่าแรง ทะเลมันถมไม่เต็มเหมือนคนใจเค็มที่คอยยื้อแย่ง คนจนก็ถมไม่เต็มแต่ใจไม่เค็มทำงานเข้มแข็ง อยากมีเรือสักลำจะพาคนงามที่คิดจะแต่ง ลอยล่องลำนาวาให้ปลาอิจฉาเวลาคลื่นแรง อันเพลงก็ว่าไปปานนั้น นี่ก็บอกคนอีสานต้องจากบ้านเมือง มาอยู่ปักใต้บ้านเรามั่งไปอยู่จังหวัดต่างๆมั่ง ไปขุดทองที่ซาอุดิอาระเบียมั่งนี่เพราะว่าลำบาก ก็ก็เลย กินอะไรง่ายๆอยู่ง่ายๆไม่ต้อง ตั้งไฟเหมือนที่สมัยก่อนที่บอกกินลาบเลือด <laughs> ที่จริงการได้กินลาบเลือดนั้น สมัยก่อนมันทำแบบดิบๆอายๆก็จริงแต่ปัจจุบันนี้ก็พัฒนาแล้วนะ เช่นในว่าร้านอีสานร้านอาหาร บางร้านก็หรูหรามีระดับอยู่ในโรงแรมอยู่ในภัตตาคาร แล้วคนบ้านเราจะไปดูตกพี่น้องชาวอีสานไม่ได้แล้วนะว่าคนจน ตุรกันดารไม่ได้ เพราะว่าถ้ามาเคยไปเหมือนกันอย่างจังหวัดอุดรอุบล ไปครั้งแรกแปลกใจมากน้อยก็ว่าอีสานอยากจนแรงๆนี่ผมตุกรำบ้านจองใหญ่โตมโหฬาร ยิงว่าหาดใหญ่บ้านเราลาว นี่ทำตายเจริญว่า เออ มันอาจจะไม่เจริญว่าภูเก็ตในลักษณะของเมืองท่องเที่ยวหรอกแต่ว่าการ ธุรกิจเศรษฐกิจ การคมนาคมถนนหนทางต่างๆนี่เจริญมาก นะในเมืองนะเรียกในเมือง เนี่ย ลาบเลือดอะไรก็เลย ได้ ทุกยกระดับขึ้นมา <laughs> อ่า ลาบที่เป็นเนื้อดิบก็เรียกว่าก้อยเนื้อจะผสมเลือดดิบ เป็นอาหารประจำของคนลาวเหมือนกันก็จะนิยมกินกับส้มตำหรือว่าข้าวเหนียว ใส่น้ำปลาใส่ มะนาว โรยข้าวคั่วพริกป่นสะระแหน่ต้นหอมแดง เนี่ย ผักพื้นบ้านก็แตงกวาหยอดกระถินหรือต่อเบาบ้านเรา แล้วก็หยอดมะกอกหยอดมะเฟืองหยอดมะตูมหยอดสะเดา มีหลายอย่างซุกเล็ก ซุกเล็กก็คล้ายลาบเหมือนกันเนี่ย แต่ไม่ทำให้เนื้อสุกเท่าไหร่ <laughs> คลุกคลุกเคล้าเคล้ากันไป นะนี่ก็ อะไรล่ะก้อยก้อยนี่เป็นการนำเนื้อสัตว์ดิบ อย่างเช่นว่าอะไร กุ้งก้อยกุ้งก้อยอะไร ดิบดิบ ปากใต้เราก็เหมือนกับก็ไอ้นู่นก็ผสมปลารานะของปากอีสาน <coughs> ถ้าเป็นปากใต้เราก็เปรียบเสมือน อาหารประเภทบูดู แกงน้ำเคยแกงพุงปลาไป <laughs> นี่คนที่กินกัน อ๋ออะไรแรงถึง แรงถึงเลือดไปถึงอาหารต่างๆเลย <laughs> อ่านี่ อะไรเลยก้อยมันจะมีก้อยชนิดนึงแต่ก้อยขม ก้อยขมนี่จัดเป็นอาหารชั้นดีนะ เป็นอาหารดีเพราะมีดี นี่ดีที่ว่าคือไส้ดีจากสัตว์เช่นว่าดีวัว ส่วนดีวัวนี่นักเลงเหล้าคนกินเหล้าก็จะเอามาทำเป็นยากำลัง แต่ดีวัวนี่ต้องระวังนะดีอันนี้อันตรายนะเวลาไปจับงูเดี๋ยวงูมันอีคบอีช็อก นะ ถ้าปรุงไม่ดีก็โดนพิษงู พิษพลาดขึ้นมาเสียชีวิตก็ตกห้ามมาวัดบันชวน พระก็ได้สวดกุศลธรรมะแล้ว <laughs> เอาจบเรื่องการกินเลือดไว้ตอนนี้ก่อน ความเชื่อเรื่อง พระเมกาลีเพราะว่ามีบุคลิกภาพที่เข้าใจยากพระเมกาลี มีความลึกลับ ในบรรดาเทพเทวาต่างปวงลึกลับว่าเปื่อนแปลกก็เปื่อน นางเมกาลีมีความดุดัน ภาษาไทยว่าดอน <laughs> ดุดันไม่เกรงใจใคร เหมือนรถ ฮอนด้า เจ็ดสิบหัวดำจะไม่แต่เด็ก พระเมกาลีนี่เกลียวกราดเต็มเป็นความน่าสะพรึงกลัวแล้วแต่ปราบอสูรได้ แล้วก็ปราบหรือว่าเบียดเบียนมนุษย์ชั่วควายชั่ว ก็มีส่วนดีเหมือนกัน ถ้าเปรียบเสมือนในรูปธรรมก็เหมือน คนที่ว่าโหดร้าย แล้วก็ไปทำลายคนไม่ดี